สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวประกันสังคมมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ กองทุนเงินทดแทนจากการทำงานมีอะไรบ้าง ฟังเลย รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆ ของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ ลูกจ้างไม่ต้องกังวลใจ กองทุนเงินทดแทน พร้อมช่วยเหลือลูกจ้างทุกคนในกรณีเกิดเรื่องร้ายจากการทำงาน กองทุนเงินทดแทนนะคะ ก็คือกองทุนที่จ่ายเงินทดแทนให้แก่ลูกจ้างแทนนายจ้าง เมื่อลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ตายหรือสูญหาย สูญเสียอวัยวะ หรือสูญเสียสมรรถภาพในการทำงานของร่างกายนะคะ อันเนื่องมาจากการทำงานให้แก่นายจ้างค่ะ โดยไม่คำนึงถึงวันเวลาและสถานที่นะคะ แต่จะดูสาเหตุที่ทำให้ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย โดยนายจ้างเป็นผู้จ่ายเงินสมทบรายปีให้สำนักงานประกันสังคม โดยมีค่ารักษาพยาบาลดังนี้นะคะ ค่ารักษาพยาบาลเท่าที่จ่ายจริงตามความจำเป็น แต่ไม่เกิน 50,000 บาท ต่อการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย 1 ครั้งค่ะ หากรุนแรงหรือเรื้อรัง สามารถจ่ายเพิ่มได้อีกตามความจำเป็นตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข จนสิ้นสุดการรักษาพยาบาล หากเข้ารับการรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลของรัฐ ต่อมานะคะ ค่าทดแทนรายเดือน เมื่อลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย เนื่องจากการทำงานให้แก่นายจ้าง จนเป็นเหตุให้มีการหยุดงาน สูญเสียสมรรถภาพในการทำงาน ทุพพลภาพ ตายหรือสูญหาย ก็จะได้รับค่าทดแทน70%ของค่าจ้างรายเดือน และไม่น้อยกว่าค่าจ้างขั้นต่ำรายวัน ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานในท้องที่ที่ลูกจ้างประจำทำงานอยู่นะคะ โดยได้รับเงินทดแทนสูงสุดไม่เกิน 14,000 บาทต่อเดือน ต่อมานะคะ ค่าทำศพ จ่ายค่าทำศพแก่ผู้จัดการศพในอัตรา 50,000 บาท ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงาน กรณีฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงานภายหลังการประสบอันตราย สำหรับลูกจ้างนะคะที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข ระยะเวลาและสถานที่ในการยื่นเรื่อง นายจ้างหรือผู้รับมอบอำนาจแจ้งแบบการประสบอันตราย เจ็บป่วยหรือสูญหายนะคะ กท.16 นะคะ ณ สำนักงานประกันสังคมที่ลูกจ้างทำงานอยู่ หรือที่นายจ้างมีภูมิลำเนาภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ทราบการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยของลูกจ้าง ลูกจ้างหรือผู้มีสิทธิ์สามารถยื่นคำร้องขอเงินทดแทนณสำนักงานประกันสังคมที่สถานประกอบการตั้งอยู่ภายใน 180 วัน นับแต่วันที่ประสบเหตุ หรือหากการเจ็บป่วยเกิดขึ้นหลังสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างนะคะ ก็ให้ยื่นคำร้องภายใน 2 ปี นับแต่วันที่ทราบการเจ็บป่วย โดยรายละเอียดสิทธิประโยชน์กรณีต่างๆของกองทุนเงินทดแทนก็จะได้ดำเนินการแจ้งให้ทราบในครั้งต่อไป สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันสังคมได้ที่ www.sso.go.th นะคะ หรือโทรสายด่วน 1506 ให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลย จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข่าวประกันสังคม เรื่องร้ายจากการทำงานกองเงินทดแทนช่วยได้ ทุกๆท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ